ระบบ Air Curtain นะครับ Aerodynamic นะครับที่ช่วยระบายอากาศนะครับทำให้รถเนี่ยนะครับไม่โต้ลมต้านลมมากเกินไปนะครับแล้วก็ช่วย ไประบายความร้อนของตัวเบรกแล้วก็ตัวล้อได้นะครับระบบเทอร์โบไฟฟ้า ใหม่นะครับแล้วก็ฝาสูบเสื้อสูบนะครับก้านสูบเพลาข้อเหวี่ยงเพลาลูกเบี้ยวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ ธรรมดาเนาะตัวนี้นะครับเกียร์หกเกียร์นะครับพร้อมกับถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็จะเป็นเกียร์แปด speed นะครับซึ่งให้อัตราการตอบสนองที่ดีนะครับกับเครื่องยนต์นะครับแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับซึ่งให้การตอบสนองการขับขี่ที่ดีกว่าเดิมและประหยัดกว่าเดิมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้าวันนี้เดี๋ยวเราพามาชมนะครับตัว Isuzu นะครับ สองจุดสอง ดี ดี ไอ maxfoce นะครับเป็นตัวใหม่นะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวสี่ประตู Highlander เกรด Z นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าภายในแล้วก็ห้องเครื่องนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเชิญชมเลยครับ ไฟหน้านะครับเป็น Bi-Beam แอล อี ดี Projector นะครับพร้อมไฟ Daytime Running วิ่งกลางวันนะครับ กระจังหน้านะครับแบบสองชั้นสวยๆนะครับตกแต่งด้วยวัสดุนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีเทานะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับก็เป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกันนะครับซึ่งมีในรุ่นเกรด Z ขึ้นไปนะครับพร้อมระบบ Air Curtain นะครับ Aerodynamic นะครับที่ช่วยระบายอากาศนะครับทำให้รถเนี่ยนะครับไม่โต้ลมต้านลมมากเกินไปนะครับแล้วก็ช่วย ไประบายความร้อนของตัวเบรกแล้วก็ตัวล้อได้นะครับ ก้านใบปัดน้ำฝนนะครับมีที่ฉีดน้ำนะครับอยู่ติดที่ตัวก้านใบปัดน้ำฝนเลยซึ่งจะทำให้เวลาที่ปัด นะครับสิ่งสกปรกเนี่ยนะครับมันจะปัดได้เกลี้ยงกว่ารุ่นทั่วไปนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ maxfoce นะครับ พร้อมกับระบบเทอร์โบไฟฟ้า ใหม่นะครับแล้วก็ฝาสูบเสื้อสูบนะครับก้านสูบเพลาข้อเหวี่ยงเพลาลูกเบี้ยวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ ธรรมดาเนาะตัวนี้นะครับเกียร์หกเกียร์นะครับพร้อมกับถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็จะเป็นเกียร์แปด speed นะครับซึ่งให้อัตราการตอบสนองที่ดีนะครับกับเครื่องยนต์นะครับแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับซึ่งให้การตอบสนองการขับขี่ที่ดีกว่าเดิมและประหยัดกว่าเดิมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของตัวรุ่นนะครับ Isuzu ดี ดี ไอ นะครับ สองจุดสอง maxfoce นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับพร้อมยางนะครับ Bridgestone เบอร์ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรก เอ่อ เอ บี เอส อี บี ดี นะครับตัวนี้นะครับ บี เอ นะครับช่วยลดแรงเบรกได้นะครับเบรกไม่ล็อกนะครับตัวนี้เนาะไฟท้ายนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี แบบสามชั้นนะครับสาม step สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองภาพด้านหลังนะครับ สัญลักษณ์นะครับเกรด Z นะครับก็โลโก้ สองจุดสอง ดี ดี ไอ maxfoce นะครับ เริ่มจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับพร้อมหุ้มหนังให้นะครับสวยงามนะครับแล้วก็ระบบ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับพร้อมเอ่อเมนูนะครับ แสดงผลหน้าปัดนะครับที่เรือนไมล์นะครับสามารถตั้งค่าได้จากที่ตรงพวงมาลัยเลยนะครับแล้วก็ระบบมีระบบ Cruise Control เนาะนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ สวยงาม ส่วนแผงควบคุมด้านข้างนะครับก็มาจากตัว เริ่มจากตัว กระจกเลยนะครับกระจกเป็นกระจกนะครับปรับไฟฟ้าแบบพับเก็บได้นะครับตัวนี้นะ อ่า ครับเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายสีขาวนะครับสวยงามนะครับทรงสปอร์ตนะฮะ อ่า พนักพิงตรงกลางนี่ก็เป็นหนังเช่นกันนะครับ คอนโซลข้างหน้านะครับหุ้มหนังนะครับพร้อมเดินคิ้วคอนโซลนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็หน้าจอนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Android Apple CarPlay ได้นะครับตัวนี้นะฮะ มีตัวแสดงผลรถยนต์นะครับองศารถแล้วก็ แจ้งเราสามารถปรับระบบไฟฟ้าการล็อกประตูนะครับระบบไฟส่องสว่างนะครับภายในรถได้จากตรงหน้าจอตัวนี้เลยนะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์นะครับแบบธรรมดานะครับจะไม่เหมือนตัว แซด พี เนาะนะครับนี่ครับ ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มมาในรุ่นเกรด Z นะครับจะมีระบบช่วยชะลอความเร็วเมื่อเราขับตรงจากทางลาดชันนะครับพร้อมกับตัว ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี นะครับช่วยให้รถเนี่ยไม่ลื่นไถลนะครับเวลาที่ฝนตกถนนลื่นเนาะ ภายในเนี่ยกว้างขวางนะครับพร้อมลำโพง surround นะครับมีลำโพงทั้งหมดนะครับเจ็ดจุดเนาะแล้วก็มีแอร์หลังมาให้นะครับ อ่า แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ ครับและในรุ่นนี้นะครับเกรด Z นะครับราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับสีขาวมุกนะครับถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินสีดำหรือว่าสีเทาเอลบูสนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับใครสนใจก็สามารถสอบถามพี่บีได้นะครับกับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นรถสภาพแต่งแบบนี้นะครับเดิมๆออกจากโรงงานสวยๆแบบนี้นะครับก็สนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับวันนี้พี่บีขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ